สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากหายหน้าหายตาบ่ได้ลงคลิปเป็นเวลาเนิ่นนานเนาะค่ะพี่น้อง มีเหตุผลหลายหลายอย่างเนาะค่ะ <laughs> แต่ว่ามื้อนี้วันหยุดก็ได้พาน้องอันดามาตัดผมเนาะค่ะ ตัดอยู่อำเภอโพนทองเรานี่ล่ะค่ะ แล้วก็มาเทิงพ่อเทิงลูกเนาะค่ะ ลูกก็ตัดพ่อก็ตัดเนาะจ้า ผมพากันผมยาวแล้วเนาะค่ะ ก็เลยพามาเข้าเนาะจ้ะ มาเข้าร้านตัดผม
สวัสดีจ้าพี่น้อง
<laughs> มาหยังคะ มาหยังเถียงนาน้อย
เอาผักเกษตรจ้ะเอาผักกระถิน
<laughs>
ตีต้นกระถิน
เป็นตาได้บ่ล่ะ
เลย
บ่ได้เอาไม้มา อาสิได้กลับไปเอาไม้อีกแล้วนี่ปู่ ผักกระถินก็แก่แล้วล่ะ แต่ว่าสิเอาไปตำใส่บักหุ่ง เอาแกะเม็ดมันแหมพี่น้อง
มีบอลเหยียบอยู่นี่
ได้นี่ไง
ขาสั่นเลย
พี่น้องสิสงสัยว่าเป็นหยังคือบ่ลงคลิป <laughs> ประเด็นนี้มาอีกแล้วประเด็นนี้ เพราะว่า เอ่อ <laughs> โทรศัพท์มันห่าง
บอจ้า
แม่แม่ซะ <laughs> แม่ว่าสู้คือบ่ถือไม้แส่ไม้สาวมา
มีผักกะโรนบ้างไหมจะน้อยถึงว่าเอาหรอกจ้า
<laughs> นี่เด้ไม้ปู เหตุผลอิหยังที่เราบ่ได้ถ่ายคลิปก็คือ โทรศัพท์ อันละอันประเด็นแรกก็คือโทรศัพท์ห่างเนาะจ้ะพี่น้อง ประเด็นที่สองก็คือ ได้โทรศัพท์มาแล้วที่ถ่ายลงไปคลิปแรกแต่ว่ามันไม่ชัดและก็มันแบบว่าเนี่ยเหมือนถ่ายปูเป้อย่างเงี้ยมันก็ไม่ค่อยชัดเห็นไหม มันเป็นสีเป็นสีแบบว่าแบบมันมันมันแบบว่า
เดี๋ยวกูก็เอา
โอ้โอ้โอ้มุดกัด ความความชัดความละเอียดอิหยังสิมันบ่ได้แหมพี่น้องก็เลยแบบว่ารู้สึกแบบว่าโอ้แบบบ่มีกำลังใจที่สิตัดคลิป เอ้ยแบบถ่ายคลิปอิหยังซี้เนาะพี่น้องแบบก็ถ่ายแบบมั่วๆไป ก็เลยอ่ะรอบนี้ก็เลยยืมโทรศัพท์อัน เอาโทรศัพท์น้องปุ๊บ <laughs> เดี๋ยว เดี๋ยวไปเอาไว้บักสู้ชีวิต
แต่มาไม่เคยขึ้นต้นไไม้กันนะ
นี่แม่เอาอันนี้ไหม
ห้าไม้หน่อย
เอางาหน่อยหน่อยไหมปูเป้
มาเดือด
ฝนตกแห้งแห้งพี่น้องอัน สองมือเนาะจ้ะน้ำท่วมให้หน้าทงไห้ทงหน้าเขาเจ้าได้ปูได้ปลาหลายหลาย หน้าก็เลยออกมาเล่นหน้าเนาะจ้ะ เบิ่งในจ้ะน้ำ ทุนหน้าหน้าพ่อปูแม่ยาสิอยู่พุ่นเนาะค่ะแต่ว่าอันนี้มา พากันมาเอาผักเกษตร ผักกระถิน ไปกินเอามันคือบ่ลง
ไปเนาะ ไปเนาะ มันว่ามีงานยักษ์อยู่นี่
เปรี้ยวว่ากระถินซอยปูเปก่อน
แต่จ้ามากระทินวันนี้เราก็สิไปตามมาหุงเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนดื่มกันนะบ่เนาะกินหอนที่เกาเลยค่ะ เอฟ ซี ทุกคนข่าวดื่มกันนะจ้า
ฝนตกหลาย ปลากะขึ้น แม่ยาสิเฮ็ดปลาแดกจ้ะพี่น้อง ปลาอิหยังเด้อแม่
ปลาสวย ปลาสวยไปไทย อืม
คั่วไว้เฮ็ดปลาแดกได้ได้
ขี่มันก็สิหมกหมก
หมกขี้ปลา
หมก หมกขี้ปลาหมกไข่ปลา
ทั้งทั้งทั้งขี้ทั้งไข่ทั้งมัน บ่ได้ถือไม้แสบไป ไข่แหน่แต่มีไม้แถวนั้น
ก็บอกกันทิ้นนะจ๊ะพี่น้อง บอกเลยบอกเลย
แกะแกะเอาใส่ตำมักหุ่งเนาะจ้ะพี่น้อง มากะ
แซ่บบ่สาวปู
แซ่บจ้า ไม่ได้เลยกินเลย
กินมะกะทิน
แซ่บหลาย
เป็นกระเทียมแม่แซ่นะ
ลืมทายตำมักหุ่งตำแล้วล่ะจังคิดพอ <laughs> ไข่ต้มปิ้งไก่ ปิ้งไก่เจ้าของเลย แซ่บๆมาจ้ะพี่น้อง
มากินตำบักหุ่งเลยจ้ะพี่น้อง
อาหารเที่ยงจ้าอาหารเที่ยงอยู่หน้า
อาหารเที่ยง
น้องอันดาไปน้ำปูพด มาเด้อจ้าเด้อจ้าเอา
อืมแซ่บ
กินน้องปูเป้
ผักหลาย
ตำบักหุ่งอยู่หน้าแกงหน่อไม้อยู่หน้าแซ่บสุดเขาว่าเนาะ เอาคือว่าซั่น
อาหารกล้าไปแหง
แม่นจ้าอันดาไปน้ำปู คุยกับผักเกษตรเอ้ยผัก ผักขาแซ่บๆพี่น้อง ไปบ่เคยกินลองเบิ่งเด้อจ้ะ บ่ได้ลงคลิปโดนนะกะ คิดฮอดพี่น้อง เอฟ ซี คือเก่าเด้อจ้าลืมกันนะบ่ ช่วงนี้ฝนกระตกซุมื้อจ้ะพี่น้อง กินกับน้องปูสองคน ไม่ยาก
ไม่ได้จับพี่น้อง
อืม
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่านะ
เก้าเดือนแม่ว่าแต่ว่าตัวใหญ่ใหญ่พี่น้อง
มันซื้อจังไหน มันซื้อจังไหน
ซื้อบ้านหยังก็แม่คุ้มทรัพย์บ่อืมคุ้มทรัพย์
บอกคุ้มสับ
เป็นงัวเก้าเดือน
นี่นะ เลี้ยงก็โตไง
ตัวบักใหญ่เนาะ ป้า
เออแปลกสีค่ะสีแพงมา ใหญ่กว่าบ้านไทย
จักแสบบ่แสบพี่น้องเบิ่งแหน่ หันมาแบบหนึ่ง
แซ่บค่ะพี่น้อง
แสบแห้ง
เรียกสอง
เนี่ยสอกก็ถึง ตำบักหุ่งกับบรรยากาศทุ่งนา
อย่าลามากับมือเด้อ
ฝนกำลังสิตกอีกแล้วพี่น้อง บรรยากาศร่มมาแล้ว สิกลับบ้านก่อนหรอกจ้า
น้องได้
<laughs> บรรยากาศหนานอนเว้นติ ป้าเฮาสนะเขาไปในบ้าน